แฮร์สไตล์byปูเป้สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาทำสีอีกเช่นเคยค่ะ ผมลูกค้านะคะ เคสนี้เป็นผมที่เคยฟอกแล้วทำสีแดงนะคะ ก็คือสระไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสี fade สีหลุดออกหมดแล้วก็ยังมีความติดส้มๆอยู่วันนี้ลูกค้าอยากให้เป้ลงสีให้ เป็นสีออกน้ำตาลหม่นๆมีประกายเทาเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ไม่ฟอกเพิ่มแล้วไม่ปรับโคนแล้วนะคะ ให้ลงแบบรอบเดียวไปเลย หลังจากล้างผมลูกค้าเรียบร้อยเราก็มาใส่เซรั่มบำรุงผมนะคะ เป่าผมหมาดประมาณ 70-80% นะคะ ตามสูตรที่ร้านเป้เนาะ เสร็จแล้วเราก็จะมาแบ่งผมให้ลูกค้าเลย ผมลูกค้าค่อนข้างเส้นเล็กบางเบานะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือจะทำงานได้แบบรวดเร็วนะคะ ลงสีไม่นานมาก ผสมสีสูตรนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้าไม่ได้ต้องการเทามากนะคะ ก็เลยไม่ได้ผสมแม่สีเทา เพราะว่าในตัวสี P15 กับตัว S08 มีความติดประกายหม่นอมเทาอยู่แล้วนะคะ เวลาลงสีนะคะ เป้ก็จะลงทับตรงที่เป็นผมเคยฟอก แล้วก็ลง ขึ้นมาประมาณตรงผมดำนิดนึงค่ะ แต่ยังเว้นโคนอยู่นะคะ ยังไม่ได้ลงตรงโคนนะคะ ลงทับก่อนนะคะ ตรงที่เป็นผมฟอก แล้วก็ล้ำขึ้นมานิดนึงตรงที่เป็นผมดำค่ะ ลงให้ชุ่มๆเลย ในตัวสีผมเป้ก็จะผสมบำรุงเข้าไปด้วยทุกครั้งทุกเคสเลยนะคะ โดยเฉพาะลูกค้าที่ผมเส้นเล็กอ่อนแอแบบนี้นะคะ เราควรจะเติมบำรุงให้ลูกค้าในทุกๆขั้นตอนเลยนะคะ ลงแบบนี้แบ่งชั้นนะคะ ไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไป ลงแบบนี้ให้ทั่วเลย ทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังนะคะ เคสนี้ค่อนข้างทำงานอย่างรวดเร็วนะคะ เพราะว่าผมลูกค้าเส้นเล็กแล้วก็บางนะคะ ลงสีได้อย่างรวดเร็ว แต่ต้องคำนึงถึงเส้นผมลูกค้าที่ค่อนข้างอ่อนแอนะคะ ห้ามลืมที่จะเติมบำรุงให้ลูกค้าเด็ดขาดเลยค่ะ หลังจากที่เราลงแบบนี้ให้ทั่วทั้งหัวแล้วทั้งข้างหลังแล้วก็ด้านข้างแล้วเราก็ยังคงเว้นโคนไว้อยู่นะคะ แล้วเป้ก็จะใช้แล็บใสห่อเอาไว้พักผมแบบนี้ประมาณ 15-20 นาที แล้วมาผสมสีสำหรับเติมโคนสีเหมือนเดิมทุกอย่างแต่เปลี่ยนอัตราส่วนนะคะ ใช้สีไม่เยอะนะคะในการเติมโคน เพราะว่าผมลูกค้าไม่หนานะคะ แต่ปริมาณแม่สีเราจะใช้เยอะกว่าตอนที่เราเติมปลายผมนะคะ เนื่องจากว่าต้องการให้โคนมีความหม่นให้เท่าๆกับปลาย เพราะว่าโคนผมเราไม่ได้ฟอกเพิ่ม ไม่ได้ปรับพื้นผมเลยนะคะ แต่โคนผมเป็นอะไรที่ติดง่ายอยู่แล้วเนาะ เราก็เลยต้องใช้แม่สีเข้าไปช่วยไม่งั้นก็จะแอบติดส้มนิดนึงนะคะ หลังจากที่ลงโคน หมดแล้วห่อแรปอบไอน้ำให้ลูกค้าอีก 15 นาทีค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาจะได้สีน้ำตาลหม่นๆแบบนี้ เวลาเจอแสงจะเห็นประกายเทานะคะ แต่ไม่เทาเยอะเพราะว่าลูกค้าไม่ค่อยชอบให้มันเทาเกินไป กลัวหน้าจะมองจะ drop จะแต่งหน้ายากอะไรแบบนี้เนาะ สีก็จะออกคล้ายๆแบบประมาณสีเทาชานมเลยค่ะ แต่ว่าติดน้ำตาลเยอะกว่านะคะ เป้ก็เลยขอเรียกเป็นสีน้ำตาลหม่นเทาก็แล้วกันนะคะ ถ้าเป็นสีชานมก็จะสว่างกว่านี้ แล้วก็ติดประกายเทาเยอะกว่านี้เนาะทุกคน แต่สีนี้ลูกค้าชอบมากถูกใจมากเลยค่ะ ละมุนมากๆแล้วดูเป็นผมสุขภาพดี ดูเส้นผมมีชีวิตชีวามากกว่าตอนที่ลูกค้าเข้ามา เพราะว่าตอนแรกผมติดส้มจ๋าเลยค่ะ แล้วพอทำเสร็จแล้วผมดูดีขึ้นสุขภาพดีขึ้นเลยค่ะทุกคน เอาสูตรนี้ไปปรับใช้ดูนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้เป้ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปเป้จนจบ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เป้ทำคลิปออกมาอีกนะคะทุกคน สำหรับวันนี้เป้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ